มันจะตีมันก็ตีมันลงร้องผ่านไปอีก ถึงรอบที่สองรอบที่สามพอรอบที่สามมันผ่านไปเลยไม่กลับมาอีก นี่คือสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดคือไตรสรณคม พระเจ้าห้าพระองค์ คาถาดีจำได้ไหม จำเอาไว้ทุกคนพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ นะโมพุทธายะ พุทธังสรณังคัจฉามิพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราที่พึ่งอื่นไม่มีในโลก ธัมมังสรณังคัจฉามิพระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า ที่พึ่งอื่น ไม่มีอยู่ในโลกนี้ สังฆังสรณังคัจฉามิพระอริยสงฆ์สาวกผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี นะโมพุทธายะก็หมายถึงพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า ธรรมทั้งหลายมาจากพระเจ้าห้าพระองค์ พระอริยสงฆ์ทั้งหลายเกิดจากพระพุทธเจ้า เป็นผู้อบรมสั่งสอนมา นี่เป็นสิ่งประเสริฐสุด วันนี้ได้คาถาดีแล้ว ให้ทุกคนเอาไปปฏิบัติ จะนั่งสมาธิภาวนาแต่ละวันจะไปที่ไหนก็ให้บ่น บ่นซะก่อนค่อยไป ภาวนาไป จะไปทิศ ไหนทางไกลอะไร ก็ระลึกถึงไตรสรณคม ระลึกถึงพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ แล้วไปจะปลอดภัย นะ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จะคุ้มครองเรา นี่แหละ คือพระคาถาที่ดี ได้ มอบให้กับศรัทธาญาติโยมวันนี้ให้นำไปประพฤติปฏิบัติ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมในช่วงเช้า เป็นธรรมอันละเอียดอ่อน ยิ่งเช้ายิ่งสงบ นะ จากตีหนึ่ง ไปถึงตีสี่ ช่วงระยะนี้ปลอด ความวุ่นวาย ชาวบ้านก็นอนกันหมด เสียงร้องลำทำเพลง หลับกันหมด พระสงฆ์ผู้หวังปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไม่มี เสียงรบกวน อากาศเย็นบริสุทธิ์ดี ไม่เหมือนแต่ตอนหัวค่ำ ตอนหัวค่ำมืดไปใหม่ พิษของ พระอาทิตย์ยังมีอยู่ ยังอบอุ่นยังร้อนอยู่ <coughs> แต่ถ้าเลยเที่ยงคืนไปแล้ว อากาศ เย็นบริสุทธิ์ ช่วงนี้ปฏิบัติ จิตสงบ ได้ง่ายที่สุด ถ้าใครทำได้อยากจะให้ลุกขึ้นทำ ตีสองหรือตีสาม จะดีมากที่สุด ตอนที่เรานอนหัวค่ำ <coughs> เราไหว้พระสวดมนต์แล้วเรานอน นั่งสักพักหนึ่ง ให้มันอิ่มนอนให้มันอิ่ม ไปตั้งนาฬิกาฝึกเอาไว้นะ <coughs> คนเราจะให้มันตื่นธรรมดาเนี่ยมันตื่นได้ยาก ถ้ายังไม่เกิดความคุ้นเคยกับกาลเวลา นะ ที่นี่ถ้าเราฝึกแล้วเนี่ย ไปถึงตีสอง มันจะรู้สึกตัวทันที พอรู้สึกตัวปุ๊บลุกขึ้นเดินเลยลุกขึ้นไปล้างหน้าก็เดินเดินเสียก่อน อย่าเพิ่งนั่ง เดินกลับไปกลับมาเดินกลับไปกลับมา เดินจงกรม พอเราเดิน ไอ้ความ เคลื่อนตัวของร่างกายเนี่ย มันจะเกิดความหายง่วง นะ พอมันหายง่วงแล้วเรามานั่งปุ๊บเนี่ยจิตสงบทันทีเลย ให้เดินได้สักชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็มานั่ง พอนั่งปุ๊บจิตสงบเลยรวมลงไปสงบเลย อันนี้จะดีมากที่สุดเลย ให้ลองพากันทำดู นะ เคยทำมาเป็นประจำ จนเป็นนิสัย นะเวลาเราไปธุดงค์ เราเดินทั้งวันนะ พอไปถึงจุดหมายปลายทางประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มเราไปจัดกวดทางจงกรมแล้วกางกฎ แล้วก็ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ โอ้ยมันมีแต่จะหลับมันเหนื่อย นั่งไปถึง 3-4 ทุ่ม อดไม่ได้นอน พอนอนแล้วเนี่ยตีสองเนี่ยมันไม่รู้สึกตัวหรอก คนเดินทั้งวันเนี่ย มันเหนื่อย ทำยังไงเราถึงจะได้ลุกขึ้นมาเดินจงกรมตีสอง คนที่มีสัจจะ นะ เคยตั้งสัจจะไม่เคยผิดพลาด มีเทพเทวดาส่งเสริม พอได้เวลา จะมีเทพพระบุตรมาเรียก ได้เวลาแล้วลุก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  เราลืมตาไม่ขึ้นนะ ขยับขยับอยู่ตามันไม่ขึ้น มันก็จะม้อยหลับไปอีก เขาก็เรียกที่สองครั้งที่สองเราก็ยังลุกไม่ขึ้น พอครั้งที่สามเขาจับแขน กระชากลุกขึ้นเลย พอลุกขึ้นมามองหาคนไม่เจอ เราก็เข้าทางจงกรม เป็นอย่างนี้จนเกิดความเคยชิน แรกๆก็ตกใจ พออยู่มานานเข้านานเข้าเกิดความเคยชิน ก็เลยนึกไปถึงโอ้เทพเทวดาเนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดา สนับสนุน ผู้มีความตั้งจิตตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติธรรมจริงๆพอเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนั้น เราถึงนึกถึงพระคุณของเทพเทวดา แต่ก่อนนะยังนึกสบประมาทเขาอยู่ เทวดาก็ไปจากคนนี่แหละ อะไรมันจะเจ๋งกว่าเราวะ ที่นี่เราพอเราได้อาศัยเขาถึงนึกน้อมไปถึงเขา เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ท่านถึงว่าเทวดามาห้อมล้อม สักการะบูชา เห็นเทวดาก็ดีใจ นั่งเห็นสิ่งแปลกๆแล้วมันเห็นมันอะไรมันดีใจได้ ถ้ามันไม่เห็นอะไรมันก็หมดอะไรละ <laughs> นั่งเหนื่อยธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็ไปอยู่ไม่ได้ มันไม่สด จิตมันไม่สดชื่นแจ่มใสละ มันไม่เกิดปีติมันไม่มีความสุข ที่นี่ถ้าเราเห็นแล้วมันเกิดปีติ ไปเห็นเปรต มันก็ เกิดปิติเหมือนกันได้ธรรมะเยอะเหมือนกัน ยมทูตเคยถาม เขาเคยถามว่า ท่านอาจารย์ กลัวไหม เขาถามว่า เห็นสัตว์นรกตกนรกอยู่ถูกทรมานเนี่ยนะ เขาถามว่าท่านอาจารย์กลัวไหม เราก็เลยถามย้อนกลับไปว่าอาตมา เป็นผู้ รักษาศีลบริสุทธิ์ เป็นผู้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมเดินจงกรมนั่งสมาธิอยู่เป็นประจำ ไม่เคยทำทุศีล อาตมาจะไปตกนรกไหม ถ้าท่านอาจารย์ปฏิบัติอย่างนั้นไม่มีโอกาสที่จะไปตกนรก ก็เพราะเหตุนี้แหละอาตมาถึงไม่กลัว ก็ได้ตอบอย่างนี้ นะ มันมี หลายเรื่องที่เราไปเห็นนะ มีปีหนึ่งเดินทางไปศรีสะเกษ ไปมันก็ 3 ทุ่ม ออกจากจังหวัดอุดร ไปศรีสะเกษเนี่ยจะไป งานศพ หลวงพ่อบุญยัง ที่ศรีสะเกษ แถวเนี่ยราศีสาลีอุทุมพรเนี่ย ไปแล้วโชเฟอร์ ขับรถง่วงนอนด้วยเนี่ย ไปถึงสุวรรณภูมิเนี่ยเลย101ไปเนี่ย ว่าตอนพอเช้ามาจะไปทันบิณฑบาตที่ ศรีสะเกษอ่ะ พอไปถึงอุทุมพรเนี่ยพอไปถึงไอ้ สุวรรณภูมินะเพิ่นสุวรรณภูมิเนี่ย โชเฟอร์โอ้ยท่านอาจารย์ผมลืมตาไม่ขึ้นขับรถไม่ได้แล้ว ขอนอนพักสัก 2-3 ชั่วโมงเถอะ ถ้าจะนอนจริงๆไปจอดที่หน้าว่าการอำเภอ เพราะถนนมันติดกับที่ว่าการอำเภอ มันมีไฟสว่างสว่างที่นั่น สมัยนั้นรถ เป็นรถ ที่เป็นแคปเนี่ยไม่มีตอนเดียวนะ เราก็นั่งข้างหน้าอยู่กับโชเฟอร์ข้างหลังมีพระอยู่ 4-5 รูป ที่กระบะหลัง ก็พอไปจอด โชเฟอร์ก็ เอนนอน เราก็เลยบอกว่าเอานอนพากันนอนนะเราจะนั่งเฝ้ารถให้ ถ้าไปไหนสมัยนั้นนะเขาจะ เอาอาตมาเนี่ยไปเป็นคู่กับโชเฟอร์ ไปกี่วันกี่คืนก็แล้วกัน เขาว่าพระองค์นี้ไม่นอน เขาจะไปเป็นคู่กับโชเฟอร์ จะต้องนั่งกับโชเฟอร์เป็นประจำ ที่นี่ก็เลยบอกว่าโชเฟอร์ว่าเอานอนซะพระไปข้างหลังก็นอนเราจะนั่งเฝ้ารถ พอเขานอน จะหลับหรือไม่หลับก็ไม่รู้เราก็ นั่งอยู่ในรถก็ รวมสติ ภาวนาได้ เขานอนเราจะภาวนา พอหลับตาลงปุ๊บ มีผู้หญิง2 คน หิ้วตะเกียงมา เดือนมืดๆทั้งๆที่เราหลับตาอยู่นะ มันได้นิมิตมันเปลี่ยนนะจิตมันเปลี่ยน ปุ๊บได้นิมิตนะ พอได้นิมิตเห็นเขาผู้หญิง2 คน หิ้วตะเกียง มายืนอยู่ห่างประมาณสัก 2-3 วานี่แหละมาเรียกท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ อะไรล่ะโยม พวกโยมมานิมนต์ท่านอาจารย์ไปดูวัตถุเปรต เอาวัตถุเปรตมันเปลี่ยนแบบไหนเนาะ ท่านอาจารย์จะไปหรือเปล่าพวกโยมมาเรียกมาชวนท่านอาจารย์ไป เอ้าจะไปยังไงโยมมีแต่ผู้หญิงสองคนนะ แต่มาเป็นพระไปองค์เดียวไม่ได้หรอก เอาอย่างนี้พวกโยมจะเดินอยู่ตะเกียงเดินห่างๆไปนู่นท่านอาจารย์ค่อย ตามแสงตะเกียงไป ถ้าอย่างนั้นได้อยู่ <laughs> ทำไมถึงอย่างนั้นเพราะว่าเรารักษาพระวินัย มันจนเป็นนิสัยอะ นิมิตมันยังเป็นอยู่ มันยังรักษาเหมือนเดิมอยู่ <laughs> ก็ให้เขาเดินกันห่างไปนู่นเป็นเส้นนู่นแล้วก็แนมแสงตะเกียง พอไปนะ โอ้ยไปดูวัตถุเปรตนี่ กำแพง หินศิลาแลงก้อนใหญ่ๆอย่างนี้ ทำเป็นกำแพงสูง ขนาดเอวของเปรตเนี่ยขนาดเอวของเปรตท่วมหัวเรานะ เปรตมันตัวสูงตัวยาวเลย ขี้ไคลเนี่ยโอ้ยเต็มตัว เป็นคาบๆอยู่ <laughs> มันไม่ได้อาบน้ำคอยาวๆหน้าอกแวบๆท้องป่องๆขาแขนยาวๆหัวเป็นสัตว์หัวเป็นคนตัวเป็นสัตว์ขาเป็นสัตว์ ตัวเป็นคนอะไร ไม่เหมือนกันหรอกอยู่นั่นน่ะเต็มแน่นกันหมดเลย เห็นเราไปเนี่ยยื่นแขนออกมายาวๆนะ ขอด้วยขอด้วยหิวหิวอยู่ร้องเสียงโหยหวน ขออยู่ขอกิน ไม่มีใครเอาไปให้ เราก็ไม่มีอะไรจะให้ <laughs> ก็ได้แต่ยืนเดินยืนสังเวชอยู่ มันเป็นอย่างนี้เหรอเปรต วัตถุเปรตมันเป็นอย่างนี้เหรอเต็มอยู่ในนั้นน่ะกำแพง เขาอยู่ยังไงเนาะทำไมเขาไม่ ออกหนีจากที่นี่ นึกไปนึกมาโอ้กรรมของเปรต มันหนีไม่ได้ ถ้าเป็นคนในติดคุกมันหนีหมดนั่นแหละ กำแพงแค่เอวเลย <laughs> มันทำไมยังจะอยู่แล้วขนาดท่วมหัวมันยังไม่อยู่สูงขนาดนี้มันยังไม่อยู่เลยมันหาแนวทางที่จะออกคนนะ เปรตไม่ไปอยู่ที่ไหนก็คืออยู่ที่นั่น ถ้าขยับออกเคลื่อนที่ออกไปตรงนั้นคือกรรมจะต้องหนักขึ้นกว่าเดิม ของเขา โทษคือโทษเลย ไม่มีอนุโลมเหมือนอย่างเราเลย ก็เหมือนกับตายนี่แหละตายก็คือตาย นี่เป็นแบบนี้ แล้วหนีจากนั้นไป โยมเขาก็เลยว่าท่านอาจารย์ไปฟังพระเทศ มีพระเทศอยู่นั่นสององค์ มันเป็นก้อนหินสองก้อน พระสององค์เป็นหลวงตา นั่งเทศนั่งถามเทศถามกันอยู่ เข้าไปกับองค์หนึ่งก็นั่งองค์หนึ่งก็นั่ง พวกเราก็ไปนั่งอยู่ ไม่ออกก็นั่งอยู่ห่างๆไป นะคืออะไร องค์นี้ถามมานะคืออะไร องค์นั้นยังไม่ได้ตอบองค์นั้นถามมาโมคืออะไร ถามนะกับโมเนี่ยไม่ตอบกันสักที ไม่มีใครตอบกัน ถามจนจะฆ่ากันตาย โยมผู้หญิงสองคนก็ฟังไม่รู้เรื่องเลย ท่านอาจารย์รู้เรื่องไหมรู้อ่ะ มันออกมาจากจิต นะน้ำโมดิน ออกมาจากใจ ธาตุน้ำ คือธาตุของแม่ ธาตุดินเป็นธาตุแข็งๆคือธาตุของพ่อ นะกับโมคือพ่อกับแม่ เราแปลออกมา จะถูกหรือไม่ถูกนะ แต่มันแปลอย่างนั้น ไปได้อยู่ที่สุวรรณภูมิ เดินทางไปศรีสะเกษ ไปเห็นกรรมของเปรตอยู่ที่นั่นเยอะมาก ได้รับทุกข์ทรมาน ไม่มีใครส่งอาหาร บางคนก็จะมาถามว่า โยมทำบุญหาพ่อหาแม่ พ่อแม่ได้รับไหม ให้ตอบว่าไง ถ้าไม่มีกรรม ในสถานที่ห้าม ได้รับเต็ม 100% ขอตอบในที่นี้ ถ้ามีกรรมตกอยู่ในนรกอเวจีหรือถูกในที่กักขังห้ามเยี่ยม ไม่ได้ กรรมคือกรรม นี่คือสัตว์นรกเปรตอสุรกาย มันเป็นอย่างนี้ ถ้าใครไม่รู้ไม่เห็นเลย ก็เหมือนกับเล่านิทานในการฟัง แล้วทำยังไงที่เปรตแต่ละตัวละตนถึงได้เป็นเปรต มันมีเรื่องมีราวเป็นประวัติที่ทำชั่วไว้ในตั้งแต่เป็นมนุษย์ ผิดศีลทั้งนั้นเลย ศีลทั้งหมดแต่ละตัวละตนอย่างที่ว่าผู้หญิงขึ้นต้นไม้ กับผู้ชายผิดศีล หลอกลวงทรัพย์สมบัติของเขาก็ผิดศีล ผู้หญิงที่ถูก เขาเอาน้ำนรกราดอยู่ที่ฝั่ง ผิดศีลอะไร มุสา ผิดทั้งธรรมด้วยอกตัญญูด้วย พูดปดพูดส่อเสียดพูดคำหยาบสำหรับเพ้อเจ้อ คิดดูเนี่ย มันมีแต่ศีลทั้งนั้นเลยพอเราได้มาแต่ละอย่างเรามาเทียบกับศีลดู โอ้ยนำสัตว์ทั้งหลายไปตกนรก มีแต่ผิดศีลทั้งนั้นเลย เนี่ย มาจากกายกรรมวาจีกรรมมโนกรรม ไม่มาจากทางอื่น ก่อนที่จะมาจากกายนี่เป็นเพราะอะไรมาจากวาจาเป็นเพราะอะไร มันก็มาจากจิตของเราจากใจของเราเนี่ย เป็นผู้บงการ เป็นผู้สั่งการ สั่งให้พูดสั่งให้ทำ มันบันดลบันดาลออกมาจากจิตใจ ใจตัวนี้จิตตัวนี้ไม่ได้ฝึกฝนอบรมมา มันถึงเป็นอย่างนั้น ไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่รู้โทษไม่รู้คุณ เรียกว่าไม่มีปัญญา ไม่ได้มานั่งสมาธิเหมือนอย่างพวกเรา ไม่ได้มาปฏิบัติธรรมเหมือนอย่างพวกเรา ถ้าได้มาปฏิบัติธรรมอย่างพวกเราได้มานั่งสมาธิเหมือนอย่างพวกเรา ทำให้จิตสงบเหมือนอย่างพวกเราก็จะเกิดสติปัญญารู้ทันต่อโทษต่อคุณ เมื่อรู้แล้วก็จะไม่ได้ทำสิ่งที่ไม่ดี ก็จะเลือกเอาแต่สิ่งที่ดีๆเนี่ย เมื่อได้แต่สิ่งที่ดีๆแล้ว ไม่มีโอกาสที่จะไปตกนรก ก็จะไปเสวยสุขอยู่เป็นเทพเป็นเทวดาอยู่ ถ้าจิตสูงส่งขึ้นไปก็จะเป็น อริยบุคคลขึ้นไปแล้ว โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลขึ้นไปแล้ว ไต่เต้าขึ้นไปเรื่อยๆถ้าจิตเข้าไปถึงอริยบุคคลแล้วเนี่ย จิตจะไต่เต้าขึ้นไปเอง เพราะจิตมันผ่องใส จิตจะไม่เศร้าหมอง จิตจะไม่มีทุกข์จิตจะมีแต่สติมีปัญญา กิเลสสั่งการไม่ได้ ไม่ได้อยู่ใต้อำนาจของกิเลส ไม่ได้อยู่ใต้ของอำนาจมาร นี่ ให้เราพากันตั้งใจให้ปฏิบัติให้ได้ถึงจุดนั้น มันจะรู้ทันต่อกิเลสทั้งหลาย รู้ทันต่อมารทั้งหลาย จะได้ชำระอาสวะกิเลส ที่มันแฝงอยู่ในจิตของเราให้มันหมดสิ้นไป บางคนเนี่ยยังหลงตัวอยู่นะ ว่าตัวเองได้สำเร็จ มันมองหากิเลสไม่เจอ เพราะกิเลสมันละเอียดอ่อนเข้าไปมันนิ่งมันเหมือนกับคนนอนหลับเนี่ยมันนิ่งมันซ่อนตัวอยู่ เรียกว่าอนุสัย ถ้าเราหลงตัวเมื่อไหร่นะ กิเลสตัวนั้นอนุสัยตัวนั้นจะพุ่งขึ้นมาเหมือนกับ ตะกอนอยู่ที่ใต้ก้นโอ่งน้ำเนี่ย เราตักน้ำใส่โอ่งมังกรตะกอนมันนอนอยู่ ถ้ามันกระทบกระเทือนนะ ตะกอนก็จะพุ่งขึ้นมาน้ำก็ไม่ใสละ กิเลสเต็ม 100% เหมือนเดิม นี่คือระวังให้ดี คอยตรวจดูจิตของตัวเองอยู่ตลอดเวลา อย่าให้กระแสกิเลสมันสั่งการได้ มันสั่งขึ้นมาต้องดูซะก่อนตรวจดูซะก่อน มันกระแสมันสั่งไปทางไหนถูกหรือผิด ถ้ามันแยกออกจากธรรมะเราไม่เอาตามมัน ต้องตรวจดูอย่างนั้นไม่ใช่ว่าเรื่องธรรมดา มันไม่จบง่ายๆเรื่องจิตนะ ทำทุกวันเจอทุกวัน ปัญหา เพราะฉะนั้นผู้ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ที่ท่านรู้แจ้งเห็นจริงแล้วท่านยิ่งขยัน ยิ่งปฏิบัติ หลวงปู่อ่อนท่านป่วย มานอนอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช หมอให้พักผ่อนหมอให้ยา นอนหลับกลัวท่านจะไม่นอน ที่นี่ให้ยานอนหลับท่านก็นอน ตั้งแต่วันๆมา ท่านก็บอกว่าถึงเวลา 2 ทุ่ม ปลุกผมให้ขึ้นมาทำวัดนะ พูดเอง ท่านก็นอนตั้งแต่โน่นแล้วบ่าย 3 โมงบ่าย 4 โมง นอนหลับ <coughs> พวกเรานั่งเฝ้ากันอยู่ ไม่ปลุกท่าน ถึง 2 ทุ่มแล้วไม่ปลุกท่าน โอ้ยหลวงปู่ท่าน ไม่ค่อยจะได้พัก เต็มที่ ให้ท่านพักเต็มที่เสียก่อน ไม่ต้องปลุกท่านหรอก พอคุยกันอย่างนี้ก็เงียบแต่ละคน ไม่ปลุก พอถึงเที่ยงคืนนะท่านรู้สึกตัวที่ เวลาเท่าไหร่แล้ว เที่ยงคืนแล้วครับผม <laughs> ร้องเสียงดังเลย บอกให้ปลุกเราตั้งแต่ 2 ทุ่มขึ้นมาทำวัด สวดมนต์ทำไมไม่ปลุก ท่านดู ลูกศิษย์ที่เป็นโยมอะไรพูดกันนะ โอกาสพ่อแม่หลวงปู่ คำว่าพระอริยบุคคล ผู้บรรลุมรรคผลนิพพานแล้ว ได้ทำอันบริสุทธิ์แล้วไม่มีคำว่าเสื่อมไม่ใช่เหรอครับผม จริงท่านพูดนะ แต่เรามีของดีเราก็ต้องรักษาของดี ท่านพูด เรามีเพชรเราก็ต้องรักษาเพชร ท่านพูดอย่างนี้ มันไม่รู้จักรักษาไม่รู้จักหามันจะมีคนไม่มีนั่นแหละ มันก็เขามีเงินนั่นแหละ เขาก็ต้องรักษาเงินเขา ใช่ไหม เรามีเงินก็รักษาเงิน มีเพชรก็รักษาเพชรมีทองก็รักษาทอง ขนาดของนอกกายนี่ อันนั้นมันเป็นของภายในที่หาได้ยาก หลวงปู่หลังๆมาท่านชอบเทศ เรื่องจักขุแก้วตาโสตะแก้วหู มโนแก้วใจ นะ ท่านชอบ พูดอยู่อย่างนี้ตลอด หลับตาลงไป ตาเหมือนกับแก้ว มองเห็นหมดทุกอย่างไม่มีอะไรจะปิดกั้นได้ หูได้ยินอยู่ตลอด ใจรู้จักอยู่รู้อยู่ตลอดเห็นอยู่ตลอด นี่คือจักขุแก้วตาโสตะแก้วหูมโนแก้วใจ พวกเราเคยได้ยิน พระบรมสารีริกธาตุ ได้ยินพระธาตุ แล้วก็ได้เห็นด้วยบางคน นะ เป็นยังไง พระธาตุ อย่างพระธาตุหลวงปู่มั่น แล้วก็องค์อื่นด้วยหลวงปู่เสาด้วยอะไร พวกเราเคยเห็น สีใสเหมือนกับแก้วก็มีสีเป็นสีนิลก็มี หลายสี ที่เป็นอยู่ หลวงปู่อ่อนท่านถามอาตมาว่า ท่านไม่ อยากได้พระธาตุไหม เราคิดในใจขึ้นมาว่า เที่ยวนี้เราจะได้พระธาตุหลวงปู่มั่น หลวงปู่ท่านถามหน่อยนึกว่าท่านจะเอาพระธาตุหลวงปู่มั่นให้ อยากได้พระธาตุไหม ปนมมือตอบทันทีเลยอยากได้ครับผม มันจะอยากได้ไปทำไม ท่านหาเรื่องที่จะเทศให้เรา อยู่ในตัวของเรามีแต่กระดูกท่านว่า เต็มไปหมด ทำให้มันเป็นจะเอาไปเท่าไหร่ท่านว่า เป็นยังไง หลวงปู่ท่านให้เรา นึกว่าท่านจะเอาให้เรา ท่านเลยให้ธรรมะ ท่านก็พูดเรื่อง พระธาตุ อัฐิเป็นพระธาตุ ผมเนี่ยปฏิบัติธรรม ผมเห็นอาการ32ในร่างกายของตัวเองเป็นครั้งแรก ผมนั่งสมาธิไปถึงเที่ยงคืน ผมเห็นเล็บมือของตัวเอง หัวนิ้วโป้งเนี่ย เห็นแค่เล็บมือเลย จิตกระเพ่งอยู่อย่างนั้น จนสว่าง สว่างแล้วก็ไม่ออกจากที่นั่งอยู่นั่นไปถึงค่ำอีก พอค่ำเข้ามาเห็นอยู่เหมือนเดิมนะ จนหัวแม่มือเนี่ยที่ตรงนิ้วที่ตรงเล็บมือเนี่ย เกิดใส สะอาดเหมือนกับแก้ว เป็นคืนแรก พอผ่านไปถึงเที่ยงคืนวันที่สอง มันขยับขึ้นมาอีกข้อหนึ่ง ท่านว่า เห็นข้อมือเนี่ยเห็นกระดูกในข้อมือเห็นเนื้อสดๆเพ่งเข้าไปเพ่งเข้าไปพอไปถึงเวลาเก่า เกิดใสเหมือนกับแก้ว พอถึงเที่ยงคืนปุ๊บขึ้นไปข้อที่สาม พอข้อที่สามใสเหมือนอย่างแก้วจากนั้น มันจะเห็นไปเหมือนกับ แต่ก่อนนะเคยมีใครใช้ตะเกียงมั่ง ไส้ตะเกียงนะ ถูกน้ำมันเป็นยังไง